จากคุณสุธีนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ ส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะ และใครต้องการขายเหรียญให้ป้านาถก็ส่งมาได้เลยนะคะ ส่งรูปให้ป้านาถดูก่อน ป้านาถตีราคาให้นะคะ ได้ราคาแล้วอ๋อเหรียญนี้เป็นดีบุก เหรียญนี้ชำรุด ขออนุญาตนะคะ คุณสุธีสองเหรียญนี้ป้านาถไม่ไม่คิดตังค์ให้นะคะ เพราะเหรียญอีกเหรียญหนึ่งชำรุดและอีกเหรียญนี้เป็นดีบุกนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ เหรียญที่ขายไม่ได้เหรียญชำรุดนะคะ จะไม่รับซื้อ พอซื้อมาแล้วขายไม่ได้นะคะ ต้องเข้าใจเนาะเพราะป้านาบอกตลอดว่า ซื้อมาขายไปจะซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้เท่านั้นเหรียญอะไรที่ขายไม่ได้จะไม่ซื้อนะคะ ชัดเจนค่ะ เหรียญ สตางค์รู นิกเกิลและทองแดงนะคะ อันนี้คือเหรียญสตางค์รูนิเกิล ก็ใช้มานานมากเลยนะคะ หลายสมัยมากนะคะเหรียญสตางค์รู นิกเกิลรับซื้อเหรียญละแปดบาทค่ะ นิกเกิลและทองแดงรับซื้อราคาเท่ากัน เหรียญละแปดบาท ไม่ต้องดูอะไรทั้งหมดเลยนะคะพศแล้วป้านาก็ไม่ดูป้านาไม่คัดนะคะป้านาก็ ใครที่มาซื้อของป้านาไปนะคะเขาเขาก็จะเอาไปเลือกดูพศดูโน่นนี่นั่นดูอะไรต่ออะไรพิเศษอะไรก็ป้านาไม่รู้ป้านาไม่ได้ดูอะไรป้านาคือเหรียญไหนป้านาก็อย่างสตางค์รูก็คือรวมไปเลยว่าสตางค์รูรับซื้อในคละในราคาเดียวกันทั้งหมด แยกประเภทแค่นั้นเองว่าเป็นนิกเกิลทองแดงแล้วก็เงินนะคะอย่างสตางค์รูนิกเกิลในมือเนี่ยค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดบาทก็คือนิกเกิลทั้งหมดคนเอ่อ เอฟ ซี ถามไปเยอะมากเลยว่าพศนี้รับเท่าไหร่พศนั้นรับเท่าไหร่มีรอสอรับเท่าไหร่ป้านาบอกป้านาไม่ได้แยกค่ะเพราะป้านาอันนี้ป้านาไม่ได้เล่นลึกขนาดนั้นนะคะป้านาก็คือด้วยความเวลาด้วยค่ะ ถ้าป้านามานั่งคัดนั่งแยกนั่งอะไรรู้สึกจะลำบากค่ะค่ะ ด้วยความที่ ป้านาเอาสะดวก ป้านาก็บอกคละหมดป้านาไม่แยก นะคะ ท่านท่านก็จะแยกขายหรือจะอะไรยังไงก็ ต้องไปดูที่ที่ร้านที่เขาเขาแยกอะเนาะของป้านาคือไม่ได้แยกป้านาคละรวม ท่านจะเอาคัดเอาตัวที่แพงๆขายที่อื่นก็ได้ แล้วก็เหรียญที่ ที่ทางอื่นที่อื่นเขา เขาไม่ได้ให้ราคาสูงอะไรเงี้ยมาขายให้ป้านาก็ได้ป้านาไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะป้านา รับรวมหมดเลยทุกอย่างแปดบาทค่ะ ในราคาที่รับซื้อเนี่ยค่ะเหรียญละแปดบาทนิกเกิลทองแดงนะคะนิกเกิลก็จะมีห้าตังค์สิบตังค์ทองแดงก็หนึ่งสตังค์ค่ะรับซื้อราคาเท่ากันหมดเลยนะครับในราคาแปดบาทนะย้ำแล้วย้ำอีกนะคะป้านัทพูดเพื่อที่จะให้ท่านเข้าใจว่าป้านัทรับซื้อในราคานี้ซื้อมาเพื่อขายต่อ ป้านาถรับซื้อแปดบาทป้านาถอาจจะขายสิบบาท สิบสองบาทโดยประมาณแต่ป้านาถก็ต้องคัดเสียออกมันก็จะมีผุมีดำบ้างบางครั้งนะคะ ตอนหลังบางคนเอามาแบบเหรียญเขาใช้นานต้องเข้าใจเขาผุเขาดำเยอะอะค่ะบางครั้งมีทั้งหมดที่เอามานะห้าหกสิบเหรียญ เสียหมดเลยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ลำบากใจตอนหลังป้านาถเลยต้อง ต้องบอกเลยว่า เหรียญผุเหรียญดำไม่รับแล้วเพราะบางคนเอามาคือดำหมดผุหมด ก็เสียหมดเลยจะไม่จ่ายก็ไม่ได้เนาะเพราะเขาส่งมาเขามีค่าใช้จ่ายค่าส่งค่ะก็ต้องรับไปหมด